เคยมีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลนะ เกี่ยวกับภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งเอ่อกำลังทุกข์หนักเลยเรื่องความรัก จนแบบว่าไม่เป็นอันทำอะไร กิจของสงฆ์ก็ละเลยไปหมด พอพระพุทธเจ้าท่านทราบเรื่องเนี่ย ท่านก็เลยหยิบยกเรื่องหนึ่งจากอดีตชาติมาเล่าให้ฟัง ก็คือเรื่องมุทุลักขณชาดกนี่แหละ เพื่อจะชี้ให้เห็นว่าอำนาจของความปรารถนาทางโลก หรือที่เราเรียกว่ากามกิเลสเนี่ย โดยเฉพาะที่มันมาจากเรื่องรูป ความสวยความงามอะไรพวกนี้ มันมีพลังแรงขนาดไหน เรื่องนี้จะพาเราย้อนไปไกลเลยนะ เป็นเรื่องของฤาษีตนหนึ่งในอดีตชาติ ท่านบำเพ็ญเพียรจนได้ฌานสมาบัติ คือสมาธิแก่กล้ามากเอ่อถึงขั้นแสดงฤทธิ์ได้ เหาะเหินเดินอากาศได้เลย แต่ก็น่าคิดนะว่ากลับต้องมาพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับกิเลสอย่างไม่น่าเชื่อ ลองมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม จุดนี้น่าสนใจมาก คือเรื่องนี้เหมือนเจาะลึกลงไปในตัวกามกิเลสเลยนะ มันแสดงให้เห็นเลยว่ากิเลสเนี่ยมันส่งผลกระทบได้รุนแรงจริง ๆ แม้กระทั่งกับคนที่ฝึกจิตมาดีมากๆ จนมีพลังเหนือธรรมชาติแล้วก็ตาม อืม มันกระทบเข้าไปถึงแก่นเลย
ใช่เลย คือในอดีตเนี่ยมีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาฉลาดมากนะ แต่เขามองว่าความรู้ทางโลกเนี่ยมันไม่พอ มันไม่ทำให้พ้นทุกข์จริง ๆ ก็เลยตัดสินใจสละทุกอย่างเลย ออกบวชเป็นฤาษี ไปบำเพ็ญเพียรอย่างหนักเลยนะ ในป่าหิมพานต์จนกระทั่งได้อภิญญาห้าสมาบัติแปดก็คือมีความสามารถพิเศษทางจิต สมาธิขั้นสูงทำให้เหาะได้ ท่านก็มักจะเหาะไปบิณฑบาตที่เมืองพาราณสีประจำ
อือหือ ไม่ธรรมดาเลย
พระเจ้าพรหมทัตซึ่งเป็นกษัตริย์พาราณสีตอนนั้น ทรงศรัทธามากศรัทธาในตัวพระฤาษีองค์นี้มาก ถึงขนาดนิมนต์ให้มาอยู่ในพระราชอุทยานเป็นการส่วนตัวเลยทีเดียว และทีนี้มันก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น คือตอนที่พระเจ้าพรหมทัตต้องนำทัพไปรบที่ชายแดน พระองค์ก็เลยฝากฝังพระนางมุทุลักขณา พระมเหสี ให้ช่วยดูแลอุปถากพระฤาษีแทนพระองค์
แล้วไงต่อ
ก็มีอยู่วันหนึ่งพระฤาษีท่านเข้าฌาน คือทำสมาธิลึกแล้วคงเพลินไปหน่อยเอ่อจนลืมเวลาฉันอาหาร
อ๋อ ลืมเวลา
พอรู้ตัวก็รีบเหาะมาเลย มาที่ตำหนักพระมเหสี แต่ว่ามาช้ากว่าปกติ
จังหวะนั้นพอดีเลยสินะ
ใช่ จังหวะนั้นแหละที่เป็นจุดเปลี่ยนเลย เพราะพอท่านเหาะพรวดเข้ามาทางหน้าต่าง ก็เจอพระนางมุทุลักขณากำลังนั่งรออยู่พอดี ท่านคงเพิ่งตื่นบรรทม
<laughs> ด้วยความตกใจ พระนางก็รีบลุกขึ้นทำให้ผ้าสบายที่ห่มอยู่เนี่ยมันพลัดหลุดลงมา เผยให้เห็นความงามของสรีระแบบไม่ได้ตั้งใจ
ตรงนี้แหละประเด็นสำคัญเลย คือวินาทีนั้นเอง ภาพความงามที่เห็นด้วยตา หรือที่เราเรียกว่ารูปเนี่ยนะ มันกระทบเข้ากับจิตของพระฤาษีแบบ ปังเลย แรงมากทำให้ฌานสมาบัติที่เป็นสภาวะจิตที่นิ่ง มีพลังที่อุตส่าห์สั่งสมมานานเนี่ย เออมันเสื่อมลงทันทีเลย วูบไปเลย แล้วกามราคะ คือความกำหนัด ความยินดีในรูปในความงาม ที่ไม่เคยมีในใจท่านมาก่อนเลยนะ มันก็พุ่งขึ้นมาแทนที่แบบรุนแรงมาก
โห ไม่อยากเชื่อเลย สมาธิระดับนั้นพังลงได้ในพริบตาเดียว
ใช่ นี่แสดงถึงพลังของสิ่งที่เรารับรู้ผ่านอายตนะ ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ โดยเฉพาะทางตาในกรณีนี้ มันกระทบใจได้เร็วและแรงมากจริง ๆ ถ้าตอนนั้นสติหรือความระลึกรู้มันไม่ได้กำกับอยู่อย่างมั่นคงพอ ผลก็คือฤทธิ์ทางใจ อภิญญาที่เคยมีมันหายไปหมดเลย
เหาะไม่ได้แล้ว เหาะได้แล้ว ต้องเดินเท้ากลับอาสม เหมือนคนธรรมดาทั่วไปเลย
แล้วหลังจากวันนั้น สภาพพระฤาษีนี้คือ ก็น่าเห็นใจนะ ภาพความงามของพระนางมันติดตาติดอยู่ในความคิดตลอดเวลาเลย ไม่สามารถกลับไปทำสมาธิให้นิ่งได้อย่างเดิม เอาแต่คิดถึงพระนาง ร่างกายก็ผ่ายผอมลง จิตใจก็หม่นหมอง เพราะเหมือนมีไฟคือพิศวาสมันเผาลนอยู่ข้างใน
อืม เข้าใจเลย อาการหนักเลยนะ
ทีนี้พอพระเจ้าพรหมทัตเสร็จศึกสงคราม กลับมาถึงเมืองพอทราบเรื่องทั้งหมดด้วยความที่ทรงมีปัญญา ก็ไม่ได้โกรธอะไรนะ แต่กลับวางแผนร่วมกับพระนางมุทุลักขณา เพื่อจะช่วยดึงสติพระฤาษีกลับมา
แผนนี้แยบคายมากเลย คือพระเจ้าพรหมทัตแสร้งทำเป็นเข้าใจ เห็นใจพระฤาษี บอกว่ายินดียกพระมเหสีให้ แต่มีเงื่อนไขนะ ว่าต้องไปอยู่ด้วยกันที่เรือนหลังเล็กๆ เก่าๆ สกปรกหลังหนึ่ง ริมกำแพงวัง อันนี้คือการใช้ความจริงของชีวิตแบบโลกโลกเลยนะ สภาพความเป็นอยู่จริง ๆ ของชาวบ้านที่ต้องดิ้นรน ต้องลำบาก มาดับความเพ้อฝัน ความหลงในกามคุณ ที่พระฤาษีกำลังยึดติดอยู่
อ๋อ ใช้ความจริงสู้กับความหลง
ประมาณนั้นเลย
พอพระฤาษีได้ยินแบบนั้นก็หลงดีใจ พาพระนางไปเรือนหลังนั้นทันที พระนางมุทุลักขณาก็เริ่มแสดงตามแผนเลย ทำเป็นเรื่องมากจู้จี้ บ่นว่าบ้านสกปรกอยู่ไม่ได้ต้องทำความสะอาด ต้องขนของใช้ดีๆจากในวังมาเพิ่ม พระฤาษีตอนนั้นคือรักคือหลงตามใจหมด ก็ต้องลงมือทำงานเองทั้งปัดกวาดเช็ดถูขนของหนักๆจนเหนื่อยสายตัวแทบขาดเลย ซึ่งเป็นความเหนื่อยยากแบบที่นักบวชอย่างท่านไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต
ตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยนะว่า พอกิเลสมันครอบงำเนี่ย ความต้องการมันไม่ได้หายไปไหน แค่มันเปลี่ยนเป้าหมาย จากตอนแรกที่แค่อยากเสพความงามทางตา ตอนนี้กลายเป็นพยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาใจ แม้จะต้องลำบากกายแค่ไหนก็ยอม
อืม ยองเหนื่อยเพื่อความรักว่างั้นเถอะ
ใช่เลย
แล้วช่วงเวลาสำคัญก็มาถึงจนได้ ตอนเย็นวันหนึ่งหลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน พระฤาษีเหนื่อยมากๆแล้วนะ พระนางก็ยังใช้อีก ใช้ให้ไปตักน้ำมาอาบ จังหวะที่กำลังก้มลงตักน้ำอยู่นั่นเอง สติหรือความระลึกรู้ตัวมันก็กลับคืนมา ท่านมองเห็นสภาพตัวเองตอนนั้น แล้วก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า โอ้โห เราอุตส่าห์ทิ้งทุกอย่างมาบำเพ็ญเพียรแทบตาย ฝึกจิตจนมีฤทธิ์มีเดช แต่กลับต้องมาพ่ายแพ้กับกามราคะ ยอมทำเรื่องน่าอาย ทำเรื่องที่ไม่สมควรกับความเป็นสมณะถึงขนาดนี้เลยเหรอ
มันคือโมเมนต์ของการตื่นรู้จริง ๆ นะ เห็นความแตกต่างสุดขั้วเลยระหว่างสิ่งที่เคยเป็น กับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ เห็นโทษภัยของกิเลสว่ามันลากพาเราไปได้ไกลขนาดไหน
พอได้สติเท่านั้นแหละ พระฤาษีก็สำนึกผิดแบบถึงที่สุดเลย รีบกลับไปขอขมาพระนางมุทุลักขณา แล้วก็พาพระนางไปถวายคืนแด่พระเจ้าพรหมทัต จากนั้นท่านก็ตั้งใจแน่วแน่ กลับไปกำหนดจิตเจริญสมณธรรมอย่างจริงจังอีกครั้ง ไม่นานฌานอภิญญา พลังจิต สมาธิขั้นสูงก็กลับคืนมาเหมือนเดิม
กลับมาได้เหมือนเดิม
ใช่ ก่อนจะจากไปท่านก็ได้แสดงธรรมถวายพระราชาพระมเหสีเป็นการขอบคุณ แล้วก็เหาะกลับสู่ป่าหิมพานต์ไปเลย แล้วก็ว่ากันว่านะ ผลจากการที่พระพุทธเจ้าเล่าเรื่องนี้จบ ภิกษุหนุ่มต้นเรื่องคนนั้นที่กำลังทุกข์ใจอยู่ ก็ได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันไปในที่สุด
โอ้โห เรื่องนี้สอนใจมากๆเลย
ข้อคิดหลักๆที่เราได้จากชาดกเรื่องนี้มันชัดเจนมากเลยนะ คืออานุภาพของกามกิเลส ความปรารถนาในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ย มันร้ายแรงจริงๆนะ สามารถครอบงำจิตใจได้แม้แต่คนที่ฝึกฝนมาดี มีพลังจิตสูงส่งก็ตาม แล้วความลุ่มหลงแค่เปลือกนอก รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย มันนำมาซึ่งความทุกข์ความเศร้าหมองได้จริงๆ
ใช่เลย เรื่องนี้ย้ำเตือนว่ากรอกป้องกันที่ดีที่สุดก็คือสติ ความรู้ตัวอยู่เสมอนี่แหละ แล้วก็ปัญญาคือความเข้าใจตามความเป็นจริง การรู้เท่าทันกิเลสตัณหาในใจตัวเอง แล้วก็การหมั่นพิจารณาเห็นโทษของกามคุณ หรือความสุขทางโลกแบบนี้ มันจะช่วยให้ใจเราไม่ตกเป็นทาสของมัน แล้วก็เป็นหนทางสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ได้
น่าคิดต่อนะว่านอกจากความงามของคนแล้ว ในยุคสมัยของเราทุกวันนี้ มันมีรูปแบบอื่นอีกไหม อาจจะไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกของคน แต่อาจจะเป็นเอ่อภาพลักษณ์สวยหรูที่เราสร้างกันในโลกออนไลน์ หรือทรัพย์สิน สถานะทางสังคม สิ่งเหล่านี้มันกำลังดึงความสนใจเราไปจากเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตหรือเปล่า หรือว่ากำลังสร้างความทุกข์ให้เราเงียบๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะ